นี่น่ะเหรอ map ผีที่เขาว่ากันว่าน่ากลัวมากเลยนะ อันนี้กวางหรือหมาเนี่ยฮะ เอาละค่ะคุณผู้ชมของเราสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้เนี่ยเราก็มากับ map ที่มีชื่อว่า 99 คืนในป่านะคะเห็นเขาว่ากันว่า map นี้เนี่ยมันสนุกมากๆเลยนะคะแล้วก็คนเล่นกันเยอะมากนะแต่ก็เลยคิดว่าเราเนี่ยก็ไม่ควรที่จะพลาดแบบดีๆแบบนี้เหมือนกันนะเนาะก็โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า let's go ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องราวมาจากเรื่องจริงด้วยนะแล้วก็มีการเปลี่ยนแบบเนื้อหานิดหน่อยนะก็คือเหมือนว่าจะมีรายงานเนี่ยบอกมาว่ามันมีกวางที่ยืนด้วยสองขาซึ่งมันเนี่ยไม่ปกติเลยนะในป่าเนาะแล้วก็มีเด็กที่หายตัวไป4คนโอเคก็มีการตรวจหาเด็กนะคะซึ่งเราเนี่ยก็มีเวลา 99 วันนะคะในการที่จะมาแก้ไขปริศนานี้เนาะมี craft shop ด้วยนะเดี๋ยวดูซิเราซื้ออะไรได้บ้างอันนี้คือเรามาแบบโซโล่เลยนะมี camper อ๋อนี่คือตัวเราเองเหรอที่เป็น camper อ๋อไม่เราไม่ได้เป็น camper ด้วยซ้ำเราเป็นอะไรก็ไม่รู้โอเค มากันแล้วค่ะก็คือให้เรามาตัดต้นไม้เหรอแล้วก็เอาไปใส่ในแคมป์ไฟอันนี้คืออะไรทำไมมันถึงกั้นเราไปหมดเลยเนี่ยฮะอันนี้คือเราอยู่ในคอนกรีตเหรอนี่ใช่ไหมแล้วก็ทุบทุบคือเกมนี้มันไม่มีเสียงเหรอวะทุกคน <laughs> ต้องกำลังสงสัยอยู่ทีนี้ก็เก็บใส่กระเป๋าคือถ้ามันมีถึง 99 คืนน่ะมันต้องมีอีเวนต์ทุกๆกี่วันก็ไม่รู้แหละนะซึ่งโอเคเราก็เคยผ่านตัวอันนั้นมาแล้วนะไอตัวรถไฟอ่ะซึ่งมันก็อาจจะคล้ายๆกันแหละนะแต่ว่านะ มี5อันแหละ สร้างเรียบร้อยแล้วนะอ๋ออย่างนี้นี่เองถ้าเกิดว่ามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเราก็จะปลดล็อกที่อื่นด้วยเหรอโอเคโอเคเต้นคิดว่าเต้นน่าจะพอเข้าใจได้อยู่นะนะดูสิอันนี้คืออะไรเนี่ยฮะเด็กชื่อว่าไดโนคิดนะน้องไดโนเสาร์เหรอเด็กหายตัวไปนะคะเขาบอกว่ามันอยู่ประมาณ282 เมตรข้างหน้าไดโนคิดนะโดนลักพาตัวโดยผีกวางแล้วก็ถูกจับขังเอาไว้พอเข้าใจอยู่นั่งเล่นอยู่ในป่าแล้วก็โดนผีบ้าลักพาตัวไปนะโอ้โหเหลือนิดเดียวแล้วเฮ้ยแล้วอย่างนี้เราจะเล่นยังไงเนี่ยฮะถ้าเกิดว่าแคมป์ไฟมันหมดอย่าบอกนะว่ามันจะมีผีมามันจะเริ่มตั้งแต่แรกเลยเหรอมันให้โอกาสตั้งหน่อยนะ เดี๋ยวรอก่อนนะอ้วนนะมันใกล้หมดยัง ใส่ไปก่อนให้มันใหญ่ขึ้นเราจะได้ไปสำรวจที่อื่นได้มากขึ้นกว่านี้นะฮะแล้วก็มีกระต่ายตรงนี้ด้วยนี่คือกระต่ายหรือก้อนขนสำลีอะไรเนี่ยฮะอันนี้กลางคืนหรือยังฮัลโหลมันใกล้จะกลางคืนแล้วเนาะโอเคเอารีบเก็บเลยเติ้ลเร็วๆเลย ให้มันถึง100เร็วๆเลย อีกนิดเดียวค่ะทุกคนต้นนี้ก็ได้อ่ะโอ้โหทุกคนเติ้ลบอกเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยเติ้ลเนี่ยไปฝึกเล่นเกมเอาชีวิตรอดมานะดังนั้นเกมนี้แมปนี้เราเนี่ยก็น่าจะรอดอยู่นะอาจจะประมาณ10วันเพราะว่าแบบนี้เนี่ยอาจจะเหมาะสมสำหรับการที่เราเนี่ยเอาไปเล่นกับเพื่อนมากกว่านะซึ่งวันนี้เติ้ลมาเล่นแบบชายเดี่ยวเนอะโอ้ยได้ตัวบ้าเลยนั่นกวางเหรอฮัลโหล ฟันไม่มีเลยนะพี่นะฟันหายไปไหนหมดเหรอคะพี่ฮัลโหลอ๋อยืนเฉยๆยืนมองอ๋อเป็นมิตรเนาะ มันไม่ทำอะไรแล้วใช่ไหมฮัลโหลเอ้าไม่ทำอะไรเราจริงๆด้วยดูสิโอ้ตายแล้วน่ารักจังเลยเนี่ยฮะ โอ้ย ตัดต้นไม้เพิ่มแล้วก็โอ้โหมีอะไรเนี่ยร้านขายปลาเนี่ยคืออะไรอ่ะบ่อตกปลาว้าย ทำไมได้ปะ อ๋อตีไม่ได้ต้องทำยังไงอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในนี้โอ้ดูสิคะ ยังไงเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยเราไม่มีเบ็ดตกปลาเราทำยังไงได้บ้างเนี่ยอ๋อนี่ไงหยิบได้โอ้ขอบคุณค่ะไหนลองอัปเกรดดูสิ อ๋อต้องถือก่อนอ่ะลองถือดูนะ อ่ะก็นี่ไง fishing rod อ๋อแต่ว่ามันต้องมี more XP มันต้องมี XP มากกว่านี้อันตกปลาก่อนเลยเติ้ล ชอบตกปลามากนะ โอ้ยชิวๆนี่แล้วนี่คืออะไรนี่หมาอะไรนะฮะเดินอะไรเนี่ยมันเดินอะไรเอ่ยคือตอนนี้เนี่ยแคมป์ไฟต้นน่าจะเจ๊งแล้วล่ะนะ เราก็ชอบมาเดินเล่นด้วยสิอันนี้ก็ตัดไม้ก่อนจะได้มาเก็บทีเดียวนะกระต่ายก็ค่อยว่ากันเรื่องอาหารของเราเนี่ยเราเก็บไว้ทีหลังได้เราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอดทนนะอดทนต่อความยากลำบากคือตอนนี้เติ้ลอยากไปช่วยเด็กมากเด็กมันมี4คนถูกปะคนแรกเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเรา200กว่าไมล์หรือเมตรนี่แหละนะแต่ไม่รู้เหมือนกันโอเครู้สึกปลอดภัยก็ได้เยอะเลยนะแล้วก็เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรเห็นตั้งมาสักพักนึงแล้วอันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการ craft item นะฮะทุกคนแล้ว craft item นี่ก็จะมี map มีเตียงเก่าๆมี bunny trap อ๋อนี่ไงกับดักนะฮะแล้วก็นี่คืออัปเกรดโต๊ะ craft เหรออ๋อโอเคโอเคถ้างั้นเราก็ต้องเอาไม้มาใส่ในนี้เหรอแล้วก็เอาทำ map ใส่ยังไงอะตรงนี้เหรอคะ มีกี่อันมี2อันแล้ว ขอทำเพิ่มอีก3อันดูสิมันต้องการเท่าไหร่3 craft เลย เราต้องวางไว้แถวๆนี้เหรอ map บุดได้ปะ นี่ ประมาณนี้ map ของเรา คือตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงกลางแล้วก็เรารู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยมันมีที่ตกปลาอยู่นะคะเอาอาหารต้องกินไหม กินไหม ตอนนี้เราหิวมากกินให้หมด เราเป็นพวกแบบอดออมกันทุกคนเก็บไว้กินนะเป็นพวกแบบตุนทรัพยากร คิดว่านิสัยอย่างนี้ของเราเนี่ยน่าทำให้เราสามารถเอาชีวิตรอดได้นานๆเลยนะ เอ้ยเสียงตัวอะไรวะ อ๋อกบ <gasps> อย่าบอกนะว่าเราตกกบได้ด้วยอ่ะไหนลองดูดิ หรือว่าเราตีมันได้เลยอาจ่ายเลยช้ามันทำให้เราติดเชื้อทุกคนอะไรวะฉันมาตกปลาของฉัน ฉันไม่อยากสู้กับแกหรอกนะ ฉันยังไม่พร้อมอ่ะดูสิฉันไม่มีกระโหลกเลย อย่ามาเดินหาฉันนะไม่มีกระดูกด้วยมีแต่กระดูก32เนี่ยเอาไหมแล้วนี่คืออะไรไอ้กบอีกแล้วเหรอแล้วตัวนั้นคืออะไรอ่ะเทพเจ้ากบเหรอแล้วทำไมน้ำวนอย่างนั้นนะทุกคนอะไรเนี่ยไอ้หมานี่เป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะเอ้า อะไรเนี่ย เป็นไรไอ้หมาใหญ่ โอ้ยเนื้อกินเนื้อหมาวะทุกคน เนื้อหมา โอ้ยกลางคืนแล้วค่ะทุกคนไม่รู้คืนนี้จะมีผีมาหรือเปล่านะซึ่งอันตรายเติ้ลขออนุญาตทำกล้องแบบนี้แล้วกันนะเฮ้ยทำไมไอ้กวางมันไม่มาหาเติ้ลวะ ทุกคน มันอยู่ไหนเนี่ย มันจะมาไหมเนี่ยอ่ะทำฐานให้มันใหญ่กว่านี้ดีกว่า แล้วก็เติ้ลอยากจะอัปเกรด workbench ให้มันดีกว่านี้ด้วยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะอัปเกรดเราก็ต้องใช้สิ่งนี้ เก็บเข้ามาแล้วก็ใส่เข้าไปฟึบได้เหล็กมาแล้วก็ workbench ของเราเนี่ยต้องการไม้ 5 อันนะคะซึ่งเราไปหาได้อยู่แล้ว วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่เติ้ลเนี่ยจะมาอัปเกรด workbench นะคะแล้วก็เราจะได้รู้นะว่าวันต่อไปเนี่ยเราจะได้ทำอะไรบ้างเนาะมีข้อมูลมาไม่นึงนะ ดูเหมือนว่าในคืนนี้จะมีปีศาจมาหาเราด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวนะ <laughs> มันมีการแจ้งข่าวอย่างนี้ด้วยเหรอเติ้ลงง <laughs> มันบอกล่วงหน้าเลยเหรอ อันนี้คืออะไรระเบิดเหรอ อะไรกันนั่นนะดูสิ เอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าเรามาในกระท่อมอย่างเงี้ย แล้วผีมันมาวันนั้นพอดีอะเราจะโดนมันกินปะเนี่ยอะไรเนี่ยโอกระสุนปืนเนี่ยของดีRanger log นะนี่เป็นบันทึกของ เอาอะไรเนี่ยมันจะมืดแล้ว โอเคเดี๋ยวค่อยอ่าน ซึ่งตอนนี้เราอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะโดนมันกินค่ะทุกคน แต่ก่อนอื่นต้องขอเก็บก่อนกลางคืนเร็วมากเลยเกมนี้อะไรเนี่ย อุ้ยอันนี้อะไรอะเรดิโอมันกลับบ้านก่อน เดี๋ยวมันโดนผีกิน มีกลุ่มมาบุกเหรอ ฮะ มันมาตอนคืนเนี่ยนะโอ้ยแล้วตอนนี้ไม่พร้อม กินอาหารก่อนอ้วน โอ้โห แล้วมีทั้งตัวนั้นมีทั้งตัวนี้ มันลุมเลย หลังเนี้ยได้อยู่ นี่ไง เออ นี่เอ้าไม่ได้เหรอ ไม่เหมือนกับ <laughs> รางตายเหรอทุกคน นี่ไง นี่ไง เอ้า โอ้โห มันฉลาดนะทุกคน มันฉลาดนะ ไอ้ โอ้โหเลือดเราเหลือน้อย ถ้างั้นแสดงว่าเราเนี่ยควรที่จะ craft พวกอาวุธทางไกลนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราตายแน่ๆค่ะทุกคน เราไม่ได้เหลือแน่ๆค่ะ โห ตอนเช้าเรายังตีไม่ได้เลยอุ้ยมีคนมาแลกของเนี่ยได้ โอเค ตายหมดได้ของมานะคะ ส่วนพวกนี้ก็เติ้ลว่าเราเอามันมาเผาได้ค่ะทุกคน เออ นั่นแหละ โอ้โหเรดิโอ ของพวกนี้น่าจะเอามาย่อยกลายเป็นโลหะได้นะ อันนี้เก้าอี้มันนั่งไม่ได้ ไม่เป็นไร มาเผาหมดเลย ไป ได้เหล็กมาประมาณนึง แต่ว่าไม้เราเนี่ยต้องไปหาเพิ่มนะ แล้วก็โอ้โห มันจะลดลงปะฝนตกแล้วลดลง โอ้โหต้องมีที่รอง เอ้ยแลกของก่อนแลกของก่อน เรามีปะของอะไม่ใช่ว่าเราทิ้งไปแล้วนะ นี่ไงเท้ากระต่ายทุกคน อ่ะเอาไปแลกกับมันก่อนดิ เฮ้ยไปไหนไปไหนมานี่ก่อน เออมาคุยกันก่อน เราสามารถเลือกของได้ เติ้ลขอเป็นกระเป๋าที่มันดีแล้วกัน เก็บของได้เยอะๆนะ โอเค ได้กระเป๋าที่ดีขึ้น15เลยว่ะ ใส่เข้าไป แล้วก็ทำโต๊ะครับ ดีๆ อันนึง ครับใหม่ โอเค หมาทำไมอ่ะ อย่าบอกนะว่า เอ๊ะ ไม่ใช่หมา แต่เป็นนกฮูกเหรอ ดูเหมือนว่านกฮูกจะตื่นขึ้นมาแล้วนะ แสดงว่ามันจะมาอุ้มเติ้ลด้วยสิ อันนี้นกฮูกหรือว่าอะไรวะเนี่ย สัตว์เทพนิยายมันตัวใหญ่เลยขนาดนั้นนะ เติ้ลอยากไปที่อื่นอะเพราะไม่งั้นเนี่ยอยู่ตรงนี้มันก็เสียเวลาเนาะ ดังนั้นวันนี้นะคะเราจะไปหาเด็กกัน ซึ่งเด็กเนี่ยอยู่ข้างหน้านี่เอง รีบไปก่อนเลยแล้วกันเติ้ลไม่สนใจหรอกว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหน โอ้โห กองทัพหมาทุกคน กองทัพหมา มันเป็นหมาเลี้ยงด้วยอะตายแล้วมันเป็นหมาฉลาดไปเนี่ย เราทีละตัวก่อนตัวนี้ได้อยู่ โอ๊ยตายแล้วอีนั้นมันทำอะไรกับเราเนี่ยที่เหลือฉันสู้แกได้อยู่แล้วล่ะนะโอ้โหมันมา2ตัวจะไหวยังไงเนี่ยฮะไหวกันก่อนพี่น้อง โอ้โหตายแล้วตายแล้วโอ้เกือบตายเกือบตายติดคือ หนีด่วนนรกหนีด่วนนรกไอ้พวกนี้มันจะเลือดฮีนไหมอะ เราเก็บดอกไม้ก่อนแล้วกันนะไม่อาจหาจริงๆต้นขออนุญาตเก็บก่อนโอ้โหนี่ของดีมันเลยขออนุญาตเดินเข้าไปหาดูนะ ไอเหรียญที่เราเก็บมาได้นี่ก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะโอเคเลือดเราน่าจะพร้อมนิดนึงแหละมาต้นพร้อมแล้ว มานี่ มานี่ไอหมาไอหมานไอหมาน โอเคกลายเป็นเนื้อโอ้จากหมาสู่เนื้อทุกคนคิดดูมันไม่นี่ ฉันไม่กลัวหรอกฉันมีขวานแค่อันเดียวฉันก็สู้แกได้นะเว้ยไอหมา อุ้ยได้ดังหมามาด้วย Nice โอเคกุญแจค่ะทุกคน กุญแจ red key นะ เนื้ออะไรค่อยว่ากัน หากุญแจมาก่อนโอ้โหนี่เราใช้เวลาวันหนึ่งเลยนะ เปิดประตู มาเลยค่ะไหนดูซิ มีของให้เราด้วย อุ้ยตายแล้วได้ bandage มาผมค่ะแล้วก็นี่เด็กเหรอเอาเด็กใส่กระเป๋าขอเรียกดูก่อนนะ โอ้โหไม่มีอะไรเราเลยว่ะมีแต่รูปผีบ้าเนี่ยกับแหละเติ้ลเดี๋ยวโดนไอ้ผีนั้นมันลากกินหัวจับเด็กใส่กระเป๋าเลยเติ้ล <laughs> ไม่รู้มันยังไงกับเติ้ลนะว้าย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปฉายไปฉายส่องตาส่องตามันได้ปะส่องตามัน โอ้โหโอเคมันกลัวมันกลัวมันกลัวแสงสว่างดูเหมือนว่าตอนนี้เด็กโดนช่วยแล้วนะอ๋อเด็กคนต่อมามาแล้วค่ะทุกคนอยู่ตรงนี้นะ คนนี้ก็อยู่ที่นี่ต่อไปเนอะไม่เป็นไรนะลูกนะไม่เป็นไรนะนั่นในหมวกอะไรเนี่ยฮะแฟชั่นแบบใดอ๋อนี่ทุกคนถ้าเกิดว่าเราอยากจะอัปเกรดโต๊ะ craft เนี่ยเราก็ต้องมีเหล็ก10อันแล้วก็มีไม้15อันนะคะซึ่งไม้เนี่ยโอ้โหเราหาได้เหล็กเหรอต้องไปเดินตามหานั่นนี่หน่อยนะเอ้ยแต่ว่าตอนนั้นเราไปดูหรือยังเนี่ยเราไปเอาของหรือยังอะต้นลืมก็ว่าอยู่ทำไมมันขึ้นอย่างนั้นโอ้โหดูซิว่านี่คืออะไรพี่ลืมเปิดนะฮะพี่เข้ามาแต่พี่ลืมเปิดบ้าบอ ชึบอะไรได้ bandage มาขอบคุณค่ะ แล้วก็เก้าอี้เก็บไป เอาไปเป็นเชื้อเพลิงน่าจะได้ดีอยู่นะ ตรงนี้เป็นประตูหลังอ๋อยังไม่ปลดล็อกพื้นที่ เราไปได้นะ แต่จริงๆไม่ควรที่จะไปเพราะมันไกลแต่ใครแคร์วะ โอ้โหนี่ของดีมันเลยเหล็กจะได้มาอัปเกรดของนะอุ้ยหีบสมบัตินี่คือวันที่8นะ diamond โอ้โหนี่ไง diamond เอามาซื้ออาชีพได้โอ้คือเติ้ลก็มี Robux อยู่นะแต่ว่าคือเพิ่งรู้นะว่ามันเป็นหน่วยแบบนี้นะขยันเล่นก็แสดงว่าได้สิ เอ้ยมีหิ่งห้อยด้วยนะ โอ้ยมันอยู่นี่เลยทุกคนมันอยู่นี่เลยมันอยู่นี่เลยมันอยู่ข้างๆเราเลยทุกคน ชิบหายแล้วชิบหาย ถอยถอยถอยมันแสบตาไหมมันแสบตาไหม โอ้โห สุดๆไปเลยทุกคนอยากทำแคมป์ไฟนะแต่ว่าอยากทำนี้มากกว่า15 อันเลยทุกคน โอ้ยเสียงตัวอะไรวะ ตอนได้ยินเสียงจะได้ยินเสียงมันตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวดูซิตอนนี้เราเป็นไงแล้วบ้างตอนนี้นะคะคือเราเจอถ้ำนะแล้วก็มาเจอบ้านนิดหน่อยนะโอเคเราใกล้จะถึงวันที่10แล้วเนาะโอ้นี่ไงของโอเคโอเคมาเราแลกของกันกับคน trade แล้วกันเนาะเดี๋ยวดูซิพี่จะให้อะไรหนูวันนี้ spear เอาเลยทีนี้เขาต้องการอะไรเนี่ยเขาต้องการหมาอัลฟาเหรอโอ้โหฝนตกแบบนี้ก็ต้องไปหาไม้มาด่วนๆเลยนะวันนี้คงจะไปไหนมากไม่ได้หรอกเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวผีมันจะมากลางคืนนะ อันนี้ไม้ ทำไมไม้เป็นสีน้ำเงินนะต้นไม่เข้าใจ ว้ายฟ้าผ่าทุกคนสายล่อฟ้า มันต้องทำสายล่อฟ้าทั้งนั้นอะ โหผ่าแล้วทีนึงเราตายแน่ๆแล้วก็อัปเกรดโต๊ะ craft เลยดีกว่ามาค่ะโต๊ะ craft จึงตอนนี้เราสามารถทำ boost pad ได้นะคะแล้วก็เรดาร์โอ้ยจะกลางคืนแล้วเนี่ย ใส่เข้าไป ทำไมจะกลางคืนนี้เราต้องรีบไปหาของแล้วล่ะไปหาต้นไม้เร็วนะ ต้นไม้แถวแถวนอกบ้านเนี่ย อุ้ยอะไรอะ เหมือนว่าจะมี บุคคลปริศนาที่จะมาบุกแล้วมันมาบุกอย่างนี้เลยเหรอ มันเป็นอะไรกับเราวะเนี่ยโอเคได้เวลาสู้เดี๋ยวนะแคมป์ไฟเราอยู่นั้น โอ้มีกุญแจด้วยว่ะทุกคนกุญแจขออนุญาตโอ้ยแต่ละนั่นมันตีเราทุกคนเก็บไม่ได้อะ เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยว่ากันเราจะกุญแจแล้วแต่ว่าตอนนี้เราต้องไปสู้กับอีนั่นก่อนนะบ้าจริงๆโอ้โหแล้วดูมันดิ ทุกคนดูมันดิโอ้โอ้ โอ้โหชอบบุกมาตอนคืนแล้วทำไมแกไม่มาตอนเช้าวะเฮ้อเฮ้อ นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน โอ้ไอเด็กนี่มันยังไงเนี่ย มันเจ็บไปเนี่ยเอ้ยดีที่เรามี spear โอเค เดี๋ยวพวกนี้กลายเป็นเชื้อเพลิงแน่ฉันบอกเลยโอ้ โอเคมันเจอเติ้ลอีดี้แม่งคิดว่าเก่งเหรอฮะ ได้เงินมาด้วยขอบคุณค่ะกลายเป็นเชื้อเพลิงไป ขอบคุณมากโอ้นี่ไงทุกคนนี่เป็นห้องน้ำนะคะอ่ะเปิดกล่องก่อนแล้วกัน กระโหลก bandage ขอบคุณค่ะ นี่มีอะไรบ้างนะ มีอะไรเนี่ยก้อนอะไรเนี่ยโค เอามา เอามาชึบโอเคห้องน้ำเราดูไปแล้วนะแล้วตรงนั้นมีโอ้โหอีพวกนั้นจริงๆเราไปตีมันได้นะเพราะว่าเรามี bandage อยู่นะ ไอ้บ้านหลังนี้เรามาหรือยังฉันจำไม่ได้อ่ะ ขอแวะก่อนแล้วกันนะน่าจะไม่เคยมาเพราะตรงนี้ยังไม่เคยสำรวจเลยเนาะบ้านหลังนี้มีอะไรให้ฉันบ้างเนี่ยขอเย็ดรุดโกงหน่อยนะเอ๊ะอย่าบอกนะว่าเป็นบ้านของคนที่มาบุกเราอะนี่อะไรเนี่ย Note from Hunter โอ้โหแคมป์ไฟมันหมดแล้ว ไม่ได้แล้วต้องรีบกลับไปก่อนโอ้โคเรามีโคอยู่เอามา ใส่ให้หมดวันนี้ก็เป็นวันที่13แล้วนะคะที่เรามีชีวิตรอดเนาะผมไม่อยากเชื่อเลยว่าต้นจะมีชีวิตรอดได้นานขนาดนี้นะคือตอนแรกต้นคิดว่าเราเนี่ยอาจจะรอดได้แค่10 วันเนาะที่ไหนได้โอ้โห เหมือนว่าคืนนี้ไอ้ตัวนั้นจะไม่มาเหรอไอ้นกฮูกอะ โอ้มันไม่ใช่นกฮูกว่ะไม่ใช่นกฮูกไม่ใช่นกฮูกโอ้โหพี่ ว่าไงกลัว แกกลัวอะไรสิดะเอาหนีรู้สึกเหมือนว่ามันจะมีกุญแจแถวๆนี้นะแต่ว่านี่ไง ต้องลงไปใช่ปะ ต้องฆ่าพวกนี้ก่อนเหรอ หรือต้องหากุญแจมาไขนี่เหรอ มีใครช่วยตอบได้ไหม <laughs> มีใครรู้หรือเปล่าเนี่ยฮะวันนี้ก็เป็นวันที่15แล้วแต่ว่าฉันยังไม่มีหมาอัลฟาเลยดูสิเด็กคนนี้อยู่ที่ไหน ไอ้คราเคนนะ หมาไอ้หมาวะ เด็กชื่อว่าคราเคนนะเขาบอกว่าน้องอยู่788เมตร ข้างหลังเรานะอยู่ในแม่น้ำเหรออ๋อ โดนล็อกอยู่แสดงว่าต้องไปสู้กับกบเหรอโอเค นั่นเหรอ อ่ะไปช่วยน้องเลยแล้วกันเดี๋ยวกินอาหารก่อนต้น เดี๋ยวหิวนะ ขออนุญาตแดกก่อนนะแคมป์ไฟของเราไม่น่าเป็นห่วงค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีต้นไม้ปลูกแถวบ้านเราเยอะเลยนะ ไป อันนี้คืออะไร ไปแล้วนี่เหมือนมีอะไรวะตายแล้วตายแล้ว อะไรวะเนี่ยอีกบโอ้โหมันดูดอย่ามาดูดอย่าได้ปืน <laughs> ขอปืนได้ไหม โอ้โห ของดี ได้แต่กระสุนเนี่ยไม่มีปืนสักทีนึงทุกคน ห้องนี้มีพัดลมขอบคุณค่ะอันนี้ล่ะโอ้โหมีของ ทิ้งกันดีๆเติ้ล พัดลมก็สำคัญ ทุกคนเราได้ของเยอะมากอะ
A few moments later.
ไหนว่าหมาอัลฟาเอ้ยกลางคืนแล้วเนี่ยไม่บอกกันเลย <gasps> เฮ้ยไม่ได้บอกเลยว่าจะกลางคืนแล้ว โอ้ โอ้โอ้โหอีนั่นมาทุกคนอีนั่นมาอีนั่นมา อะไรอะไร โอ้ยต้นเดินติดต้นเดินติดโอ้โหไปแหละไปก่อนไปก่อนไปก่อน บ้านอยู่ตรงนี้ค่ะบ้านอยู่ตรงนี้ โอ้ไฟฉายเสียไฟฉายเสียอะไรอะไรฉันไม่กลัวแกหรอกนะโคขอให้พอนะครั้งเนี้ย อัปเกรดได้แล้วค่ะตอนนี้แคมป์ไฟของพวกเราเนี่ยมันอัปเกรดแล้วนะคะเป็นเลเวล4แล้วหรือเลเวล3อ่ะตอนนี้จะเป็นเลเวล3ค่ะแล้วก็เดี๋ยวอันต่อไปเนี่ยเป็นเลเวล4เนาะซึ่งเลเวล4มันน่าจะทำให้เราปลดล็อกที่มากกว่านี้อีกเนาะ ชึบใส่เข้าไปกันโหต้องหามาเยอะมากๆเลยนะ ถ้างั้นระหว่างนี้ก็ตัดต้นไม้แถวนี้ก่อนดูเหมือนว่าจะมีปีศาจนะคะมาที่แคมป์ไฟของพวกเราตอนคืนนี้โอเคเตือนเราอีกแล้วนะแสดงว่าคืนนี้นะเราควรที่จะมาเฝ้าแคมป์ไฟของเราเนาะไม่ควรที่จะไปแต่อะไรอย่างนี้นะถ้างั้น ฉันรีบเอานี้วางเลย อันนี้เราไปหรือยัง เราได้ไปหรือยัง นี่ไงมีกระสุนอยู่ยังไม่ได้เอาเลยโอ้โหแล้วมีอีหมาเนี่ยนี่หมาอัลฟาปะเนี่ยทุกคนเป็นหนึ่งนะ หมาอัลฟาปะ อีหมา โอ้ไม่ใช่หมาอัลฟาหมาธรรมดาค่ะในนี้มีอะไรไหมไม่มีโอเคไม่เป็นไร bandage ปะ โอ้มีขวาน ขวานที่ดีกว่าไอ้พวกนี้เราต้องฆ่ามัน นะฮะคือเราฆ่ามันได้ไหมเราฆ่ามันได้นะเรามี bandage อยู่ไงเรากลัวอะไรล่ะโอ้โหไอหมาพวกนี้เดี๋ยวมันมาจอยเราทำไงอะโอ้มีกันแค่2ตัวเองเอ้ยได้เราได้อยู่ โอเคเดี๋ยวโดนมันตีก็พอ โอเคได้มาแล้วอ่ะจับมาใส่กระเป๋าเลยเอาไปเชื้อเพลิงดีนะกุดเนื้อไอ้นี่โดนไอ้นี่โดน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  ฉันไม่กลัวแกหรอกนะแกโอ้โหยิงย้อนศรได้ด้วย โอ้โหยิงใกล้เกินพี่ก็นะแหมพี่ก็ <laughs> แหมอีพี่ โอเค อ่ะกระเป๋าโอ้โหแบ ทุกคน ศพหมีชึบ อ่ะ bandage ขอบคุณค่ะแล้วก็โอ้โหไม้อย่างเยอะเลยเอามาก่อนได้ปะขออนุญาตนะเดี๋ยวไปตัดไม้ที่บ้านด้วย รีบกลับบ้านก่อน มันจะกลางคืนแล้วมันจะกลางคืนแล้วมันจะกลางคืนแล้วมันหาชีไอ้กลุ่มรอดมันมาอีกแล้วทุกคนโอ้โหแล้วมันมาเป็นเดอะแก๊งเลยไงตายแหละ ท่านจะไม่พร้อมเลย เฮ้ยตัวอะไรอีกวะทุกคนต้องได้ยินเสียงไปเดินต้นหาแคมไฟตัวเองไม่เจอแคมไฟเราอยู่ไหนวะทุกคน นี่ต้นเดินไปไหนอะ เอ้าเดินไปไหนก็ไม่รู้ เราหิวมากเลยแล้วก็โอ้โหฝนก็ตกอีกด้วยมีอะไรเต็มหมดเลยเนี่ยเปียกก็เปียก ชีวิตนี้โอ้โห มาเอาไงโอ้โหยิงย้อนศรอีบ้านี่ตรงนี้ดีสุดเลยที่แคมป์ของเราเลย โอ้ยตั้งเกือบตายทุกคนไปนึงนะ เราหิวมากทุกคนเราหิวมาก โอ้ยตัวแตก เราตื่นได้ป่ะเราตื่นขอเพลงเกณฑ์หน่อยดิขออนุญาตนะ ไอ้ยกดผิด โอ้โห โอเคทุกคนนะคะก็จบประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับ Roblox 99 คืนในป่านะคะเดี๋ยวเติ้ลมาเล่น part ต่อไปถ้าว่าคนดูเนี่ยชอบให้เติ้ลมาเอาชีวิตรอดแบบลำบากลำบากนะคะอยากให้พี่ซื้อคลาสอะไรก็แนะนำกันมาได้ในคอมเมนต์นะสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า part ต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย